พี่เสือครับ พี่เสือ มาสดๆ ร้อนๆ เลย พี่เสือ พี่เสือ พี่น้อง มื้อนี้เฮาได้ปลา
น้ำคองก็มีคือกัน
ถ้ามันตายบอกกูเลย
สิต้มบ่ เออ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวต้มนะ อุ้ย
ต้มแซ่บอันนี้
เอามาเบิ่งก่อน เอามาเบิ่ง เอามาก่อน ตัวใดมันบ่พอ ตัวเจ็บก็เอาไว้ต้ม ตัวนี้ก็เจ็บนะ
ได้บ่ผ่านเอาเมือ
เจ็บไปต้มเลยครับตัวนี้ เอามา ตัวใดมันเจ็บก็ต้มครับ ตัวใดมันงามๆ ก็พักไว้ก่อน ตาขุ่นก็พักไว้ก่อน ปลาเสือครับพี่น้อง มาเฮา ยังตาขุ่น โอ้ ตาขุ่น ใส่ยาก่อน นี่บ่ โอ้ เดี๋ยวไว้ก่อน เอาไว้ก่อน มาเลือกก่อน ตัวใดงามก็จั่งว่ากัน
ตัวนี้เคลียร์อยู่ตาใส่ปิ้งเลยตัวนี้
เป็นอิหยังจั่งจะเป็นตาจั่งซั่นเนาะ
ตาจะขุ่น มันเสียดสีกัน
ถูกันดิ
มันเสียดสีกันนะ ปลา
ไอ้ที่ต้องใส่อ่อนหน่อยพวก
มันเป็นเจ้า เจ้าหันต้องลงเอาอยู่น้ำคอง ไอ้น้ำหันมันอยู่เคิ่งกระสังอยู่ เจ้าบ่ต้องย่อขึ้นเบิด แล้วมันดีดตับๆ
จะย่อขึ้นบ่นี่
โอ้ย ไปย่อมันก็เสียดสี เอากระต้องตักเอา เฮ็ดเป็นกระต้อง
เขาบ่ให้เอาขึ้นจากน้ำเลย
เอาไปเบิด เปิดมันถูได้ มันยามมันดิ้น มันถูกับพื้นกระสัง
ยังตายมั่วนิดนึงนะตัวนี้
ตัวนั้นน่ะดีสุดอะ
ดีสุดแล้วของประเทศไทย อ่ะ เอามาเบิ่งเอา จักโตล่ะ ยังยกไปทีเดียว
ตัวนี้เดี๋ยวมันสิอันอยู่บ่นี่ บ่
ตัวนี้บ่รอด เอาเข้า
หนัก หนักแฮง
ตัวนี้
หนักแฮง
สาหัสแฮง
สาหัสแฮงบ่เอา รักษาบ่หาย ต้มปลาเสือเนี่ยมันยังแซ่บ ใหญ่ๆ ครับพี่น้อง
ไข่ดิ
ไข่ ปลา
ตัวนี้ไข่ ตัวนี้
ไข่กำลังสิตูมเลยล่ะ
ตัวนั้นก็ส่งเอาเขาไว้เด้อ บ่ต้องไปไหนหอหลวงเด้อ
ปลาทุกอย่างมาต้องรักษาก่อนนะครับ มีรอยแดง
พวกพาดปลานี่ย่านเฒ่าว่าจะมีใครลูก
เฒ่าหลาย
เบิดแล้วแม่นบ่
เฒ่ากำลังเกิดติ กำลังโดด
เขาเอียงเขาเอา
กำลังมา กำลังมา วันนี้จะมีแพ็คปลาส่งลูกค้านำนะครับ
สีม่วงที่ซื้ออีก
ผมนี่ จัดไปครับ
จัดไปสวยๆ
ไปสวยๆ ครับ ลงกล่องครับผม เอามาอีก เอามาอีก จัดรถตู้ครับ ส่งรถตู้นะครับ เดินทางรถตู้แล้วปลาเสือใหญ่นะครับผม งามๆ ครับ งามๆ